นะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะครับคือโจทย์ที่เราเรียนในห้องเรียนนะแต่ครูอาจจะเล่นเกมสนุกๆถ้าใครหาวิดีโอนี้ได้บน YouTube นะครับก็มาเอาคะแนนเพิ่มไปนะ อ่าโจทย์ที่ว่าจงหาผลบวกของอนุกรมแบบนี้ครับ หนึ่งบวกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนักเรียน นะ บวกไปจนถึง เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ถ้านักเรียนจำได้นี่น่าจะเดาได้นะครับมันก็คือ สิบยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งปกติจะคือ เก้า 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 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเลขจำนวนเป็นเลขเก้าเยอะๆนะครับเราก็หารเก้าไปมันจะกลายเป็นเลขหนึ่งมันจะเป็นผลเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพจน์ทั่วๆไปของมันนะครับเสร็จแล้วนักเรียนลองดูครับ เราก็ต้องจัดรูปอันนี้ให้อยู่ในรูปที่น่าจะดูง่ายกว่านี้เพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยในทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยการคำนวณมันจะยุ่งยากมากนะครับทำให้กลับไปอยู่ในรูปแบบนี้ครับเลขหนึ่งเราตีความได้ว่ามันเหมือนกับสิบลบด้วยหนึ่งนั่นคือเลขเก้าเมื่อหารด้วยเก้ามันคือเลขหนึ่งปกติถูกไหมครับ นะครับอ่าบวกกับอันนี้หนึ่งร้อยลบด้วยหนึ่งก็เป็นเก้าสิบเก้าหารด้วยเก้าก็จะเหลือสิบเอ็ด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ บวกไปเรื่อยๆนักเรียน นะบวกไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ถึงตรงนี้นะเหมือนเดิมนะครับ สิบยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะ อ่าจากนั้นนักเรียนดูเป็นยังไงครับนักเรียนดูปึ๊บนักเรียน ดูครับมันจะมีแยกตัวนี้เป็นเศษส่วนนะครับเป็นเศษส่วนที่การลบกันของเศษส่วนนะครับอันนี้ก็จะได้สิบส่วนเก้า นะครับ ลบกับหนึ่งส่วนเก้าบวกกับร้อยส่วนเก้า นะครับลบกับหนึ่งส่วนเก้าเช่นนี้ไปเรื่อยๆนักเรียน จนสุดท้ายนักเรียนจะได้ตัวนี้ออกมานะเราจัดรูปใหม่นะครับ สิบส่วนเก้าบวกด้วยร้อยส่วนเก้า บวกด้วย หนึ่งพัน นะครับเศษ หนึ่งพัน ส่วนเก้านะครับบวกไปเรื่อยๆ จนถึงสิบยกกำลัง n หารด้วยเก้าในขณะเดียวกันนักเรียนเราดึงตัวนี้ออกไปเลยครับ เราก็จะได้ว่า นะครูดึงตัวร่วมเลยนะมันมีหนึ่งส่วนเก้าเยอะมากเลย เยอะมากเลย บวกกัน n พจน์นะครับ n พจน์ n พจน์นะครับเห็นไหมอ่ามันนั้นเพราะฉะนั้น นักเรียนดูให้ดีครับดึงเศษหนึ่งส่วนเก้าออกไป นั้นเฉพาะในตัวกลุ่มแรกนี้นักเรียนก็จะเห็นว่ามันคือสิบบวกร้อยบวกพัน บวกไปเรื่อยๆจนถึงสิบยกกำลัง n ครับนักเรียน ไอ้ตัวนี้นักเรียนนะครับมันมีบวกกันอยู่ n พจน์อย่าไปคิดมากนักเรียน คูณกันธรรมดานะความรู้เราขนาดนี้แล้วนะครับนะจากนั้นเป็นยังไงต่อไป นี่ครับลำดับเลขาคณิตครับสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย ร้อยคูณสิบได้ หนึ่งพัน ลักษณะการเพิ่มขึ้นในลักษณะนี้คือลำดับเลขาคณิตสูตรของมันก็คือจำได้ไหม เอ หนึ่ง คือตัวแรกคือเลขสิบ คูณด้วย r อัตราส่วนร่วมคือเลขสิบนะครับยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับทั้งหมดหารด้วย r ลบหนึ่งก็คือสิบลบหนึ่งได้เลขเก้านะครับอันนี้ก็บวกไป สุดท้ายข้อนี้ก็คือ นะครับ สิบ นะครับ สิบยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งหารด้วยแปดสิบเอ็ดลบ n ส่วนเก้าครับ สุดกระดานครูพอดีเลย นี่แหละครับ การหาผลบวกในรับโจทย์ข้อนี้ครับนักเรียน นะ